สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีมิถุนกันนะคะในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2564 ค่ะก็เป็นราศีที่โชคดีแล้วตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนนี้นะคะเพราะว่าดาวพระอาทิตย์กุมลัคนาในตำแหน่งราชาโชคนะคะการจรมาของดาวพระอาทิตย์ให้คุณอย่างมากมายแก่ชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนนะพระอาทิตย์เนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคไม่แค่นั้นยังได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ด้วยนรสุริยะเยื้องรังสีโสรชีวมีถูกต้องสามองค์เทพโสภีกุมลักษณ์ชาติใดได้ดังพ้องยศนั้นนาพันนะคะแค่ดาวพระอาทิตย์กุมลักษณ์อยู่ในเรือนของดาวพระพุธอุ้ยมากมายนะคะดวงกำลังขึ้นเหมือนคนที่กำลังอยู่สูงสิ่งไม่ดีสิ่งร้ายต่างๆเนี่ยอยู่ต่ำกว่าก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้นะคะก็ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีวาสนาที่ดีแล้วยังได้ดาวการเงินมีดาวพระศุกร์มาสถิตอยู่ซึ่งดาวพระศุกร์ก็ได้ตำแหน่งราชาโชคอีกตัวเองก็มีราชาโชคคุ้มครอง ข้างหน้าตัวเองก็มีดาวราชาโชคอีกคือดาวพระศุกร์ดาวการเงินและดาวแห่งความรักนะคะแล้วยังกุมกับดาวพระอังคาร ศุกร์ ปากหวานอังคารรับเอาแน่นะคะแม้แต่อังคารอยู่ในเรือนน้ำนี่กวนหน้าดูเลยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเขามีเพื่อนเข้ามาอยู่ด้วยซึ่งเพื่อนเขาเนี่ยมาอย่างยิ่งใหญ่มาอย่างราชาโชคแต่ว่านิดนึงที่อาจจะประมาทไม่ได้ก็คือการที่พระเสาร์เนี่ยเล็งแน่มาเล็งกันเลยนะ จรกับจรมาเล็งกันเนี่ยนะพระเสาร์เขาอยู่มองอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูนะก็ จะได้เงินได้ทองได้ความรักได้สิ่งดีๆก็อาจจะมีศัตรูมาแล้วนะแล้วก็ดาวพระอังคารกับพระเสาร์ก็คือดาวแห่งการแตกหักนะอุบัติเหตุอุบัติภัยทางด้านการเงินการทองอย่างนี้ก็ได้นะแล้วก็เกี่ยวกับโชคลาภด้วยนะคะก็ทำให้เรียกว่าจะดีซะหน่อยนะก็อาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นนะแต่ดาวพฤหัสบดีก็เป็นสุภะได้ตำแหน่งธรรมเกณฑ์นะดาวแค่ดาวสามองค์เนี่ยดาวพระอาทิตย์ดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยให้คุณกับเจ้าชะตาอย่างมากมายนะคะทีนี้ ดาวเจ้าชะตาเนี่ยจะเสียตรงที่ว่าตนุคือดาวพระพุธเนี่ยไปสถิตอยู่ที่เรือนวินาศตอนนี้ก็อย่าทำอะไรที่มัน แบบว่าโลดโผนนะคะหรือทำอะไรที่มัน โชว์อยู่ข้างหน้าแบบจะเป็นผู้นำอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราก็เบรกไว้ก่อนนะคะให้คนอื่นเขานำไปก่อนนะเดี๋ยวให้ แบบว่าดาวพระพุธท่านขยับก่อนนะคะต้นเดือนหน้าท่านก็ขยับมากลุ่มลัคนาและอะไรอะไรก็จะดีแบบมากๆเลยนะ วันที่2กรกฎาคมได้นะมากลุ่มลัคนานะ ชาวราศี มิถุนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยจะดีกว่านี้อีกเยอะแยะเลยนะคะนะตอนนี้ติดอยู่นิดเดียวว่าตัวเองไปสถิตอยู่เรือนวินาศนะ ถึงอย่างไรก็ดีก็จัดว่าเป็นทุสถานภพอาจจะมีปัญหาหรือมีเบื้องหลังมีคนนินทาว่าร้ายนะมีคนใส่ร้ายป้ายสีก็ยังเกิดขึ้นนะทำให้เราเสียเงินเสียทองนะอย่างนั้นเกิดขึ้นเลยนะคะแต่ถึงอย่างไรก็ดีนะอาจารย์ก็ว่าในการที่ดาวพฤหัสบดีเป็นสุภะเนี่ยการงานดีเนี่ยอย่างนี้นะคู่ครองนะก็มีโอกาสพบคู่แล้วมีโอกาส พากันไปเดินทางไปไหว้พระก็ได้นะไหว้พระเก้าวัดเลยนะอันนี้ก็ดีนะก็หรือพาครอบครัวไปเดินทางไปไหว้พระเก้าวัดก็ดีนะคะเพราะนั้น สิ่งที่เราต้องระมัดระวังอยู่แค่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยไปอยู่สถิตอยู่ในเรือนวินาศนะคะอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยนะหรือว่าทำอะไรที่ต้องอยู่ในที่ที่ แบบว่าไม่เปิดตัวกรกฎาคมเหตุการณ์ต่างๆจะคลี่คลายแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ดีมากนะสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ร้ายจะกลายเป็นดีเพราะว่าดาวพระอาทิตย์ยังสถิตอยู่จนถึงกลางเดือนกรกฎาคมนะคะซึ่งเป็นตำแหน่งราชาโชคแล้วดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์ที่นำหน้าเราก็คือนำหน้าเราให้ไปพบกับสิ่งดีๆหรือประสบความสำเร็จเพราะการงานเราก็ดีคู่ครองเราก็ดีนะอยู่สถิตอยู่ในเรือนสุภาพหมดเลยนะเพราะนั้น สิ่งที่จะมารบกวนเราก็แค่ว่าตัวเองเนี่ยอย่าไปหาเรื่องใครนะอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะเพราะว่ามันจะทำให้ สิ่งที่กำลังดำเนินอยู่เนี่ยเพราะเราอยู่ในที่ที่สูงแล้วนะพร้อมที่จะเจริญรุ่งเรืองผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหนุนนำแล้วนะอย่าไปกังวลนะกับคนที่นินทาว่าร้ายนะแค่ว่าในช่วงนี้ให้เราดำเนินชีวิตอย่าประมาทดาวพระราหูกับดาวพระเสาร์แค่นั้นเองนะคะเพราะพระราหูสถิตอยู่ในเรือนวินาศกุมกับตัวเราคือดาวพระพุธนะทำให้เรามีเรื่องมีราวมีปัญหานะทำให้เราต้องหลบหลีกหนีสังคมก็ได้นะคะหรือว่าทำอะไรทำแบบลับๆล่อๆนะหรือเราไปเป็น เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้เราไปช่วยเหลือแล้วเรากลับไปมีปัญหาเกิดขึ้นนะ อย่างนี้เกิดขึ้นได้นะเพราะว่าดาวพระศุกร์ก็เล็งกับดาวพระเสาร์ด้วยศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูมีคนใส่ร้ายป้ายสีนินทาว่าร้ายการเซ็นสัญญาต่างๆเนี่ยอาจจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้แล้วมีความแตกหักเพราะว่าพระอังคารก็เล็งกับพระ เสาร์ด้วยนะคะทำให้เสียเงินเสียทองอันนี้เราต้องระมัดระวังมีดาวสององค์เท่านั้นที่จะทำลายเราได้นะแต่เดี๋ยววันที่2กรกฎาคมนะคะดาวพระพุธเนี่ยท่านยกย้ายมากุมมาลัคนาแล้วก็เป็นเกษตราธิบดีขณะที่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะคะยังได้ตำแหน่งราชาโชคนะโดยดาวพระศุกร์ก็ได้ตำแหน่งราชาโชคจะมีวาสนาในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือตัวเองเนี่ยเป็นชีวิตที่มีพลัง นะเปิดตัวได้เต็มที่เลยร้อยก็ไม่ได้มันต้องเกือบร้อยเพราะว่าดาวพระฤหัสบดีเนี่ยก็สถิตอยู่ในเรือนของพระราหูด้วยซึ่งพระราหูไปสถิตอยู่ในเรือนวินาศอาจจะอยู่ในต่างถิ่นแดนไกลหรือว่ามีการเดินทางไกลนะคะแต่ตอนนี้ยุคโควิดเนี่ยอาจจะได้เดินหรือไม่ได้ถ้าเราได้มีโอกาสเดินทางไปปฏิบัติธรรมถือว่าดีมากเลยนะเพราะพระมฤตยูก็เป็น สถิตอยู่ในเรือนลาภะพระฤหัสบดีเป็นสุภะพระเกศสถิตในเรือนพันธุหรือทำบ้านให้เป็นวัดนะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิที่บ้านก็ได้นะเพราะว่าเทพเทวาหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเราเนี่ยนะให้พลังแก่เรามากเลยเนื่องจากพระเกศสถิตอยู่ในเรือน พันธุซึ่งเป็นเรือนตัวเราด้วยนะคือดาวพระพุธแต่ตอนนี้ดาวพระพุธเนี่ยเป็นวินาศเดี๋ยวพอดาวพระพุธมากุมลัคนาท่านนั่นแหละตัวเองก็หนักแน่นมั่นคงนะวาสนาในเรื่องของสิ่งดีๆก็จะเข้ามานะอย่าลืมนะทำบ้านให้เป็นวัดนะเทพเทวาที่บ้านนะหรือว่า สิ่งดีๆนะอยู่ที่บ้านเรานั่นเองไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนเลยนะคะนะแต่ถึงอย่างไรก็ดีในเดือนมิถุนายนก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งความโชคดีของชาวราศีมิถุนตั้งแต่ดาวพระอาทิตย์นะนรสุริยะเรืองรังสีมาแล้วนะคะนะมาส่องสว่างให้กับดวงดวงนี้นะเป็นยอดแห่ง สิ่งที่ดีนะดาวพระอาทิตย์ก็เป็นดาวแห่ง เรียกว่ายศศักดิ์อัครฐานดาวอาทิตย์นะจะได้ยศได้ศักดิ์ได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะความเจริญความสว่างผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความหนุนนำการเงินการทองก็เข้ามาให้ระวังแค่จะมีปัญหากับคนนะในเรื่องปากและเรื่องการเซ็นสัญญาเท่านั้นเองนะคะค่ะก็ในเดือน มิถุนายนนะคะก็ขอให้ชาวราศีมิถุนและทุกๆท่านโชคดีกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ